ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ ท่านนะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อันนี้ก็เป็นงานนะฮะ อีกหนึ่งเจ้าครับ เป็นงานของหลวงพ่อพระใสนะฮะ เป็นหลวงพ่อพระใสครับ ก็เป็นงานจัดใส่กรอบกันน้ำนะครับเนาะ ก็เปลี่ยนครับจากองค์นี้นะครับ ลูกค้าเพิ่นบอกว่าจะเอามาใส่กรอบนี้นะครับ หรือกรอบนี้นะ หรือกรอบนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาพระองค์นี้ใส่นะ กรอบนี้นะครับ แล้วก็พระองค์นี้นะครับ แล้วก็ในองค์นี้นะ จะต้องเอามาใส่กรอบนี้นะครับ พระหนึ่งกรอบนะ หนึ่งกรอบต้องใส่พระได้สามองค์นะครับ พระสามองค์จะต้องใส่นะครับ กรอบเดียวกันนี้ได้นะ หนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็จะเป็นงานสแตนเลสครับ งานสแตนเลสครับ ชุบเงานะ ชุบเงา เงาสีทองครับ ฝังเพชรนะ ก็ดูสวยงามกันเลยทีเดียวครับ ก็จะลองเบิ่งนะ ว่าได้บ่นะ นี่ รื้อองค์นี้ออกมาใส่นี้นะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ เอามาใส่กรอบนี้ด้วยกันนะครับเนาะ องค์นี้นำนะครับ ก็ใส่อันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็คือใส่นี่ บัดที่นี่นะครับ พระองค์นี้นะฮะ เราก็ต้องเอามาใส่กรอบนี้นะ นี่ พระองค์นี้ต้องใส่กรอบนี้ <laughs> ก็เอา ก็ว่ากันไปครับผม ลูกค้าเฮ็ดไปตามที่ลูกค้าเพิ่นต้องการนะครับเนาะ ก็ลูกค้าขอมานะ สั่งก่อนก็จัดให้ครับผม บ่ว่ากันครับ ว่าแต่อยากได้จั่งใดเนี่ยก็บอกครับ ถ้าเฮ็ดได้หรือว่าทำได้ครับ สั่งก่อนก็เฮ็ดให้อยู่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะ นี่เห็นบ่ แต่ว่าพระอันนี้ก็หลวงพ่อพระใสก็งามนะครับ กรอบเงินเนี่ย ก็ใส่เป็นกรอบเงินหลวงพ่อพระใสคือกัน นี่เพิ่นก็มักหลวงพ่อพระใสล่ะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเนาะ สวยงามกันเลยทีเดียว บัดนี้ก็ซีลถุงนี่เพิ่นก็บอกว่า เอาเก็บให้เพิ่นนำเด้อว่าซั่น ซีลถุงก็ได้นะ นี่ครับก็คืองานนะครับเนาะ เลี่ยมพระกันน้ำครับผม เอากะรอติดตามรับชมกันต่อไปครับพี่น้อง สำหรับงานเลี่ยมพระกันน้ำครับผม